ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น เสียงอ่าน พระไตรปิฎกโดย ปภิญญพัฒน์ ด้วงลา พระไตรปิฎกฉบับหลวง พระไตรปิฎก เล่มหนึ่ง พระวินัยปิฎก เล่ม หนึ่ง มหาวิภังค์ หน้าที่ แปด พระโมคคัลลานะ เปล่งสีหนาท หก ครั้งนั้น ท่านพระมหาโมคคัลลานะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายบังคม แล้วนั่ง ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ได้กราบทูลคำนี้ แด่พระผู้มีพระภาคว่า พระพุทธเจ้าข้า บัดนี้ เมืองเวรัญชา มีภิกษาหาน้อย ประชาชน หาเลี้ยงชีพฝืดเคือง มีกระดูกคนตายขาวเกลื่อน ต้องมีสลาก ซื้ออาหาร ภิกษุสงฆ์ จะยังอัตภาพให้เป็นไป ด้วยการถือบาตรแสวงหา ก็ทำไม่ได้ง่าย พระพุทธเจ้าข้า พื้นเบื้องล่างแห่งแผ่นดินผืนใหญ่นี้ สมบูรณ์ มีรสอันโอชา เหมือนน้ำผึ้งวี ที่ไม่มีตัวอ่อน ฉะนั้น ขอประทานพระวโรกาส ข้าพระพุทธเจ้า จะพึงพลิกแผ่นดิน ภิกษุทั้งหลาย จักได้ฉัน ง่วนดิน พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ดูกร โมคคัลลานะ ก็สัตว์ผู้อาศัยแผ่นดินเล่า เธอจะทำอย่างไร แก่สัตว์เหล่านั้น พระโมคคัลลานะ ข้าพระพุทธเจ้า จักนิรมิตฝ่ามือข้างหนึ่ง ให้เป็นดุจแผ่นดินใหญ่ ยังสัตว์ผู้อาศัยแผ่นดินเหล่านั้น ให้ไปอยู่ในฝ่ามือนั้น จักพลิกแผ่นดินด้วยมืออีกข้างหนึ่ง พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาค อย่าเลย โมคคัลลานะ การพลิกแผ่นดิน เธออย่าพอใจเลย สัตว์ทั้งหลาย จะพึงได้รับผลตรงกันข้าม พระโมคคัลลานะ ขอประทานพระวโรกาส ขอภิกษุสงฆ์ทั้งหมด พึงไปบิณฑบาต ณ อุตตรกุรุทวีป พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาค ก็ภิกษุผู้ไม่มีฤทธิ์เล่า เธอจักทำอย่างไร แก่ภิกษุเหล่านั้น พระโมคคัลลานะ ข้าพระพุทธเจ้า จักทำให้ภิกษุทั้งหมด ไปได้ พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาค อย่าเลย โมคคัลลานะ การที่ภิกษุสงฆ์ทั้งหมด ไปบิณฑบาตถึง อุตตรกุรุทวีป เธออย่าพอใจเลย